สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราติดตามผู้ป่วยมา ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพมานานหลายปีนะครับ มีโรคอะไรประจำกาย ดื่มยาน้ำสมุนไพรหัวลักเสียมแล้ว ดีอย่างไร วันนี้เราไปพบผู้ป่วยกันเลยครับ คุณพ่อครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณพ่อแนะนำตัวเองนิดนึงครับชื่อว่าจังไดนามสกุลน้ำบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสครับ คุณพ่อ
ผมชื่อนุปันยันทะเรื่องอยู่บ้านโด
หนูปันจันทะเลืองอยู่บ้านโด
หมู่10
หมู่10
ตำบลห้วยแอง
ตำบลห้วยแอง
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอเมืองสารคามเฮานี่เนาะ
ครับ
คุณพ่อเป็นโรคอีหยังมาก่อน
พอเป็นโรคไตวายไตเสื่อมไตวายมาก่อนได้เคยเป็นมาได้10 ปีแล้ว
โอ้ไตวายไตเสื่อม
ครับ
เป็นมาได้10 ปี
เป็นมาได้10 ปี
รักษาจังไดล่ะพ่อแต่ก่อนนั้น
ก็กินยาน้ำแพทย์น้ำหมอมาประจำล่ะแต่ว่าก็
กินยากับหมอ
แค่พ่อทนเล่า
ครับกินยาตามโรงพยาบาลทั่วไป
พ่อทนเล่าพ่ออยู่ได้ครับพ่อทนเล่าพ่ออยู่ได้
เห็น ได้ฟอกไตอยู่บ่พ่อ
อันนี้ได้ฟอกอยู่ได้ฟอกมาประมาณเกือบ3
ได้ฟอกบ่
ปีแล้วล่ะ
ฟอกมาเกือบ3 ปี
ก็
ฟอกเท่าใดล่ะพ่ออาทิตย์ละหรือเดือนละเท่าใด
บ่ มื้อละ4 เทื่อ
มื้อละ4 เทื่อ
มื้อละ4 เทื่อครับ
โอ้โหวันละ4 ครั้งนะครับคุณผู้ชมครับวันละ4
มื้อละ 4 ครั้ง
ครั้งแล้วฟอกจังไดล่ะพ่อ
ฟอกเวลาฟอกนี่เฮาสิล้างมือดีๆแล้วก็เอาไปน้ำยาเข้าไปที่แรกไปปล่อยออกซะก่อน
กลับไปปล่อย
ปล่อยออกมา
มีแผลมีหยังให้เห็นบ่
แผล
มีแผลมีหยังบ่เอาฟอกจังได
มันเข้าหน้าท้อง
อ๋อเอาเข้าหน้าท้องนี่เนาะ
เข้าหน้าท้อง
เอาเข้าหน้าท้องนี่
ตามสายนี่เข้าไป
เอาสายเข้าไป
สายเข้าไป
เอาเลือดออกมาก่อนบ่หรือจังได
เอาปล่อยน้ำยาออกมาจากท้อง
ปล่อยน้ำยาออกมาก่อนอ๋อ
ปล่อยออกมาเบิด
ครับ
มันเฮาสิมีกำไรเฮาบ่มีกำไรนะ บาดนี้พอเบิดพอปล่อยออกมาเบิดแล้วบาดนี้เฮาปล่อยตัวใหม่เข้าไปตามสายนี่
ครับ ครับ
ปล่อยเข้าไปพอเบิดถุงแล้วถุงนั้นประมาณ 2 กิโลหรือเขากันมา2,000
ครับ
กรัม
2,000 กรัม แล้วก็ปล่อยน้ำยาเข้าไปในท้องเฮา
ในท้องพ่อเบิดแล้วครับปิดไว้เอาถุงน้ำยาตัวนี้ตัวปล่อยออกไปทิ้ง
ปิดไว้ ครับ อืม อันนี้คือเฮ็ดจังซี่มื้อละ4เทื่อ
มานี้ มื้อละ4 เทื่อ
แล้วเฮ็ดมาจังซี่จักปีแล้วพ่อ
เฮ็ดมาได้เกือบ3 ปีแล้ว
เกือบ3 ปีอันนี้คือเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดคนเดียวเฮ็ดเอง
เกือบ 3ปี เฮ็ดคนเดียวเฮ็ดเอง
อืม
แล้วบาดนี้ ก็พอทนเล่าอยู่ดอกบาดนี้พ่อมาเห็นยาตัวนี้ก็
ครับ
เลยมากินแค่เบิดขวดเดียว
ครับ
เบิดขวดเดียวก็รู้สึกว่าดีขึ้น
เดี๋ยวไปเอายามาได้ใส่ยาหัวรักเสียมเฮานี่ไป
ยาหัวลักเสียมนี่
เฮ็ดจังไดจังไดไปรู้จัก
มี ลูกสาวเนาะ
ลูกสาวครับ
ลูกสาวไปพ้อกับไอ้ พี่ฮักเขาพี่ฮัก
ครับ
ก็เลยแนะนำกันมา
แนะนำกันเข้ามา
ก็เลยเดี๋ยวมากิน
คือว่าลูกสาวก็เป็นโรคร้ายแรงอยู่
เป็นสาวก็เป็นโรคหลายเรื่องอยู่เป็นโรคไอ้
ครับ
ตัดเต้านม
มะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้านมนี่ตัดออก
ถูกตัดไปแล้ว
ก็เลยมากินแล้วก็ดีขึ้นก็เลย
ตัวเอง
หลายก็พอ
ตัวเองกินดีก็เลยมาฝากพ่อ
มาฝากพอ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้นเป็นการเหี่ยวการปัสสาวะอันไหนคล่องตัวดีขึ้นก็แข็งแรงไปเหตุการณ์ในงานได้ตามสบาย
ครับ อาการจักมือพ่อรู้สึกว่าดีขึ้น ลองกินไปจักมืออาการดีขึ้น
มันสิประมาณ ถ้าเครื่องขวดนี่ก็รู้สึกแล้ว
ประมาณครึ่งขวดประมาณครึ่งขวดครับคุณผู้ชมครับประมาณครึ่งขวดอาการ
ครับ ประมาณครึ่งขวดลูก
รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วมันดียังไงพ่ออาการที่ดีขึ้น
มันดีไอ้ตรงที่เคยเจ็บ
ครับ
ก็บ่เจ็บตรงที่เคยปวดก็บ่ปวด
เจ็บหมองใดแน่ เจ็บหมองใดแน่
ไอ้พวกปวดตามเส้นนี่พวก
ปวดตามเส้นแต่เก่าปวดตามหลังปวดตามเส้นปวดตามเอ็น
ปวดตามเส้น ไอ้หมอเขาว่า กระดูกทับเส้นทีนึงกระดูกทับเส้นบอกเขาบอกให้ไปหาหมอรักษาเรื่อยคันบ่เซาเขาสิผ่าให้
ครับ ครับ
แต่ว่านี่ก็เลยบ่ไปก็เลยมากินยาตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้น
อันนั้นคือยังบ่ทันได้ผ่าเลย
บ่ทันได้ผ่า
ตอนปวดหลังนี่หมอบอกกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
สิไปผ่าแต่ยังบ่ทันผ่า
บ่ทันผ่า
หมอสิให้ผ่าหรือเจ้าของบ่อยากผ่า
ของบ่อยากผ่าแต่หมอให้ผ่า
<laughs> ก็เลยมากินยาตัวนี้ผลพลอยได้กระดูกทับเส้นที่เป็น
ครับ
อาการเริ่มดีขึ้น
ก็เลยดีขึ้น
ว่าหายเลยล่ะไปเขาหายเลยล่ะ
ถึงหายเลยบ่แม่
อือ
อาการเจ็บบ่มีเลยบ่พ่อ
ตื่นเช้ามาต้องข้านมาแต่
บ่มีเกิน ตั้งแต่กี้แต่ก่อนนี่ลุกขึ้นมายามมื้อเช้านี่มา
ก่อน
ครับ
นั่งนวดพองห้องพองข้างมันปวดลงมานี่ปวดลงมานี่มาแขนมาขาลงมานี่
อื ม โอ้
พองห้องพองข้างน่ะ
นั่นคือนอนตื่นขึ้นมาแล้วปวดตลอด
ปวดมันปวดที่ลุกย่างบ่ได้ต้องนวดให้มันอ่อนแล้วก่อน
คู่มือ ครับ ต้องนวดให้เส้นมันคลายก่อนให้มันหายปวดก่อนยังได้
ครับ ตั้งไปได้
โอ้ยเป็นจังซี่ตลอด
จำเหี่ยวๆสิ
ไอ้กระดูกทับเส้นนี่เป็นมาเท่าไหร่จักปี
เป็นมาได้ประมาณ3 เดือนนี่ล่ะ
ประมาณ3 เดือน
3 เดือน 4 เดือนนี่ล่ะ
แล้วไอ้กระดูกทับเส้นที่ว่าถึงการปวดนี่จักมืออาการดีขึ้น นับมือได้บ่
มันก็อยู่ใน
หรือประมาณจักขวดที่เครื่องขวดนี่บ่อันเดียว
ราวเครื่องขวดนี่ล่ะ
ประมาณเครื่องขวด
ค่อยดีขึ้นนำดีขึ้นนำจน
เอาละเดี๋ยวเรื่องกระดูกทับเส้นผลพลอยได้ละบัดนี้เรื่องที่ฟอกเป็นยังไง แต่เก่ามันมีอาการอีหยังแน่อาการของไต
แต่ก่อนมันมีอาการที่ว่าเหี่ยวบ่ดี
เหี่ยวบ่ดีเหี่ยวบ่ค่อยออก
เหี่ยวออกเทื่อหน่อยๆ
ออกที่หน่อยๆ
แล้วบ้านนี้ไอ้หยังล่ะ
นกเขาบ่ขัน
ไอ้นกเขานี่ก็บ่ขัน
บ่ขันเลย
มันบ่ขันมาได้3 ปีแล้วเด้
<laughs> นกเขาบ่ขัน3 ปี
3 ปีอีหลี
3 ปีแล้ว
ครับ
จนว่าบ่อยากใกล้กันกับยาย
ครับครับ
บ่อยากใกล้กันเลยว่ากันใกล้กันนี่ผู้เขาคนดีเขาก็อาจจะมีเพศสัมพันธ์ได้บ่ล่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
ก็เลยว่าอยากใกล้บ้านนี้ก็
ครับ
ว่ามันดีขึ้นแล้วก็ลองๆมันก็น่าก็เลยอยากเข้าไปใกล้กันก็เลยมันก็เลย
ครับ
ดีขึ้นมา
เลยดีขึ้นมาอ้าวเดี๋ยวก่อน
เลยดีขึ้นมา ว่าง่ายๆเลย
พอกินเข้าไปแล้วเครื่องขวดนี่คือเหี่ยวได้สบาย
เหี่ยวได้สบาย
เหี่ยวได้ปกติเลย
เหี่ยวได้ปกติ
บาดนี้จักมืออันนกเขามาขันบ่ หรือเครื่องขวดคือกัน
มันก็ กินประมาณ
ประมาณถึงขวดบ่
ไปแปะขวดนี่แหละไปแปะขวดนี่แหละ
แปะขวด ไอ้ปวดเส้นปวดหลัง
มันดีขึ้นมา
เริ่มเหี่ยวได้นี่คือประมาณเครื่องขวด
ครับ
บาดนกเขามาขันนี่คือเกือบสิเบิดขวด
ขวดสิเบิดขวดดีแล้ว
ที่กินจากหันจนถึงมื้อนี้จักขวดแล้วพอ
เพราะก็เบิดขวดเดียวเนี่ย
ว่าก็เบิดขวดเดียว <laughs> เพิ่งขวดเดียวเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
มันก็ว่าเบิดมือวันจันทร์ว่าหนึ่งอัน
โอ้เพิ่งจะหมดเมื่อวันจันทร์นี่เองเพิ่งขวดเดียวนะไตอ้าวเมื่อก่อนนี่วันละ4 ครั้งนะครับวันละ4 ครั้งตอนนี้ล้างมื้อละเท่าไหร่พอ
ผ่อนไปแล้ว
ตัวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ผ่อนไปมือ
ก่อนไป
มันเป็น3 เทื่อได้
3 เทื่อเอาค่อยๆลดลงเนาะเพิ่งกินไปแค่ขวดเดียวเอง
ผ่อนลง
แต่ว่าอันสิ่งที่ต่างๆตามขึ้นมาคือ1อาการปวดเส้นกระดูกทับเส้นบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วโรคเก่าก็เป็นนี่ตะกี้
โรคเก๊าก็มีบ่
โรคเก่ามีปวดขึ้นมายางบ่ได้บายางบ่ได้นี่
ปวด
ไกล
กับขานี่พร้อมกันนะฮะอย่างหนึ่งนี่ไปบ่ได้เลยนี่
โอ้
เข้าห้องน้ำก็เข้าบ่ได้เฮ็ดหยังซอยเหลือตัวเองบ่ได้ข้างเนี่ย
บัด เก๊าก็เป็น
ข้างนี่เก่าก็เป็น
แต่ตอนนี้เก๊าเป็นยังไง
เก่าก็ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นแล้ว
ครับดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นยังบ่ทันถึงกับหายหรือ
ก็บ่ทันถึงกับหายขาด
บอกคำว่าหายยังบ่ทันได้แต่ว่าดีขึ้นหลาย
แต่ว่าดีขึ้นหลาย
เอาล่ะกระดูกทับเส้นดีเก๊าดีขึ้น กลับมาเหี่ยวได้ปกติ
ครับ
การฟอกก็ลดลง
ลดลง
การล้างไตก็ลดลงอาการอื่นๆการเมื่อยการเพลียการหยังมีบ่
เดี๋ยวนี้บ่เพลียบ่เมื่อยไปได้เฮ็ดงานได้สบายแล้วเดี๋ยวนี้
เห็นบอกว่าได้งานปกติเลย
ไปเฮ็ดงานยางมือได้
ครับ
บางมื้อก็
มืดจังมา
ยามมื้อเช้าเอาออกแล้วบ่เอาเข้าแล้วก็ไปเฮ็ดงานฮอด2
ครับ
ทุ่มจังมาเข้ายาได้ก็ได้
โอ้แต่เก่านี่เฮ็ดจังซี่บ่ได้เลย
แต่เก่าเฮ็ดจังซี่บ่ได้หรอก
ล้าเลยเพลียเลย
ลาเสีย
โอ้นะครับนี่เนี่ยคุณผู้ชมครับนี่มาถึงที่บ้านเลยนะที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งคุณพ่อดื่มไปทานไปเพียงแค่ขวดเดียวเท่านั้นเองนะครับอาการต่างๆดีขึ้นแต่เดี๋ยวผมจะไปดูว่า วันนี้ท้าพิสูจน์นะครับอย่าฟังแต่หูต้องดูกับตาด้วยจะไปดูข้างหลังเห็นบอกว่าหลังบ้านนี้มีอุปกรณ์การให้น้ำเกลือหรือว่าการฟอกเลือดฟอกไตเนี่ยนะครับเยอะมากๆเดี๋ยวตามผมไปดูครับคุณพ่อขออนุญาตดูได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ขออนุญาตเบิ้งได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับตามผมไปดูเลย
รักไป ไป
เดี๋ยวให้พ่อ ยืดตรงนี้ครับเดี๋ยวจะยังไป นี่นะครับคุณผู้ชมครับเรากำลังตามคุณพ่อไปนะครับคุณพ่อพาผมไปเลยครับว่ามีจริงหรือเปล่าตามเข้ามาครับ โอ้
อันนี้
อันนี้เป็น
เอาออกไว้ตะว่านนี่หอดมือนี่ว่าท่านเนี่ย
อันนี้คือออกจากท้อง
ว่าท่านในไปเทน้ำอยู่ครับเอาออกจากท้องนี่
ยังไม่ได้เทน้ำ อันนี้คือน้ำที่เอาไปฟอก
ครับ ไปฟอกออกมานี่
ดูนะ คุณผู้ชมครับนี่คือน้ำที่เอาออกจากท้องนะครับแล้วก็ในถุงนี่คือ
ถุงเปล่า
ในถุงนี่ก็เป็นถุงเปล่าที่เป็นสายน้ำเกลือนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ
นี่ทางพี่
เป็นสายน้ำเกลือ
ทางพี่ทางพี่
นี่คือส่วนหนึ่งแล้วก็มุมนี้อีกนะครับมุมนี้อีก ดูนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหนี่มันเป็นเรื่องสุดยอดมากๆนะฮะเยอะมากๆนะครับที่เป็นสายน้ำเกลือ นะเป็นสายน้ำเกลือที่ คุณพ่อฟอก ตัวนี้กี่ปีนะคุณพ่อตัวนี้กี่ปี
อันนี้ประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนนี่แหละ
2 เดือนหรือ3 เดือนซ้ำนี่บอก
ครับ
แล้วไอ้ที่ฟอกมาเป็น10 ปีนี่หายไปใส่เบิด
เอาไป
คืนโรงพยาบาล
ไอ้ถิ่มขยะ
โอ้ ไอ้นี่เพียงแค่ 2-3 เดือนเอง โอ้โห นี่นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นี่ผมอยู่กับคุณพ่อนะฮะ นี่คือผู้ป่วยที่เป็นโรคไตนะครับมีกระดูกทับเส้นแล้วก็เป็นเก๊าต์ด้วยนะครับตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะดีขึ้นมากๆเลยแต่นี่คือหลักฐานนะฮะที่คุณพ่อฟอกไตแล้วก็ฟอกเองล้างไตเองนะครับไม่ใช่ ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะครับแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคุณพ่อก็เลยมาดูแลตัวเองแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับดื่มไปเพียงแค่ขวดเดียวนะครับอาการต่างๆดีขึ้นมากๆคุณพ่อยืนยันกับคุณผู้ฟังหน่อยยืนยันกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยว่า มันดีขึ้นขนาดไหนจักเปอร์เซ็นต์พอถ้าคิดเป็น
ครับ ดีขึ้นประมาณ
100% นี่
70% แล้วครับ
70% นะคุณผู้ชมครับ 70%
แม่นี่ดี 70% แล้ว
โอ
ถ้ากินขวดต่อไปนี่ก็อาจสิดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
้ ครับ อันนี้เพียงแค่ขวดเดียวเอง
นะครับ เพียงแค่ขวดเดียวนะครับ
ครับ นี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ก็ขอบพระคุณสำหรับคุณพ่อนะครับที่ให้โอกาสนะกับทางรายการของเราอย่าฟังแต่หูต้องดูกับตาด้วยนี่คือผู้ป่วยจากบ้าน
บ้านโดครับ
โนตำบล
ห้อยแอง
ห้วยแอ่งอำเภอเมืองจังหวัด
มหาสารคามครับ
มหาสารคามตัวจริงเสียงจริงคุณพ่อบอกชื่อเต็มๆอีกทีหนึ่ง
ชื่อหนูปันจันทเลียงครับ
หนูปันจันทเรืองนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมาติดตามต่อนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากครับขอบคุณครับครับนั่นคือผู้ป่วยเป็นปัญหาโรคไตนะฮะคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
นอกจากคุณพ่อป่วยแล้วคุณแม่ก็ป่วยด้วยเหมือนกันนะฮะคุณแม่เป็นโรคอะไรอยู่นะครับ
ปวดขาลูก
ปวดขา มีปวดขามี
ปวดแอวปวดแอว
ยังอีก ปวดแอวปวดเอวนะครับมีปวดขามีปวดเอวด้วยแล้วก็
เออ เห็นเลือดขอลูกแหล่เป็นป้ามเป็นจุด
เส้นเลือดขอด เป็นจุดๆเป็นปามแม่บอกเนี่ยนะเป็นจุดๆนะเป็นจุดๆแล้วก็เป็นจ้ำๆนั่นเองนะครับเป็นจ้ำๆเขียวๆนะทั้งขาเลยบ่แม่
เออ จ้าจ้า จ้าเนี่ยหมดเลยลูกเศร้าแล้วเศร้าหมดแล้วลูกเศร้าหมดแล้วนี่บ่มีเลยนี่
เป็นทั้งขาเลย เอาเส้นเลือดขอดด้วยมี่เอาลองมาดูครับคุณผู้ชมครับ
เอ อบ่มีแล้ว บ่มีแล้วนี่
นี่คือเมื่อก่อนนี่มันจะขอดมากเลยนะแม่
มันโอ้ยขาอดแหล่ปื้อปื้อนะมูนี่เป็นจุดเป็นแหล่
แต่ตอนนี้ยังพอมีร่องรอยยังพอมีเหลืออยู่นิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเอง
เออมี อยู่นี่ยาฮะนี่เออหัวตะกินเนาะลูกหัวตะกินเนาะ
โอ้แต่เมื่อก่อนนี่คือมันขอดเลยเป็นเส้นเลือดขอด
ค่ะแล้วก็นอนไว้ลูกไข่ปุยปีนะมูนี่
ครับ คือเลือกอันแขขานี่พันไว้อีหยังเป็นหยัง
อัน
อันที่ว่างูกัดนะบอก
งูกัดมันเยอะหน่อยไก่เศร้าละลูกพันไปสอนแม่เลยพันไว้
แต่ก่อนมันเปื่อยบอก
เออกำลังดีแล้ว
มีผลด้วยนะคุณผู้ชมครับคุณแม่ขออนุญาตมีขานะดูขาด้วยเห็นบอกว่าคุณแม่โดนงูกัดงูอะไรนะแม่ลองมาถ่ายฝั่งนี้หน่อยเป็นงูอะไรกัดนะ
เออ งูอีหยังมีพิษอยู่นั่นล่ะ
งูมีพิษแต่ผมจำว่าเป็นงูหยัง
ยาย เออ
แต่ตอนนั้นรู้สึกมันเปื่อยเป็นบ่แม่
นี่นั่นเศร้ากำลังแหมแล้วนั่น
มันเปื่อยอ๋อดูนะคุณผู้ชมครับ
กำลังแหมแล้วนั่น
นี่แห้งไปแล้วนะครับแห้งไปแล้วเป็นมากี่วันนะแม่เมื่อก่อนเนี่ย
แหมไปแล้ว โอ้ยเป็นสิพ่อปีแล้วลูกมันกัดมานี่
เรื่อง
ตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าว
เออ ตะกอนเจ้าเข่านี่
แต่ก่อนเดียวเขาเกือบปีแต่เก่าเนี่ยมันเน่าป่ะแม่
เอออย่าปีแล้วนี่ เออมันสิเน่ามาสิแล้วนี่กินยาตัวนี้น้ำละลูกนี่
ครับก็เลยกินยาท่าน้ำบอ
เออถ้าบ่ได้ท่าไม่ท่าบ่ลูกละ
โอ้ยถ้าท่าน้ำก็ดี
ที่
เป็นแผลเป็นอย่างนี่ท่าโลด
เออ
ครับทีนี้คุณแม่ครับคุณผู้ชมครับอยากจะให้ฟังจากผู้ป่วยจริงๆแล้วก็ฝากถึง ผู้ที่ป่วยอยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับใครที่ป่วยอยู่ที่บ้านแล้วก็ที่ดูรายการตรงนี้อยู่นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจ คุณแม่ครับ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ป่วยที่อยู่ทางบ้านหน่อยว่าถ้าใครยังไม่ได้กินเนี่ยนะยังสงสัยอยู่ว่ายาน้ำสมุนไพรหัวรักเสียมมันดีอย่างไรคุณแม่ฝากไปถึงผู้ป่วยที่อยู่บ้านเนี่ยครับ
เออ ผู้ไทยท่านใดท่านใดกินน่ะกินเด้อนี่ดีอีหลียาเนี่ยเป็นโรคหยังกะเศร้ามืดทุกสิ่งทุกอย่างมันปวดแข้งปวดขากะเศร้ายายกินแล้วยายว่าดีคักอีหลีผู้ใดบ่มีบุญบ่ได้กินเด้อนี่เด้อยายบอกเลย
ครับ ใครไม่มีบุญไม่ได้กินนะคุณผู้ชมครับผู้ใดบ่มีบุญไม่ได้กินเลย
เอออีหลี เออ เอออีหลีเด้อ
นี่คือคำพูดจากผู้ป่วยนะครับยืนยันย้ำ
ปวดขากะเศร้า
ปวดขาก็หายคุณแม่ปวดขาก็หายปวด
จ้า เอวก็หาย
เอวก็หายเส้นเลือดขอดก็ดีขับถ่ายก็ดี
ขับถ่ายก็ดี ขับถ่ายดีอีหลีอยู่ยายว่าดีคักเลยว่าเถาไปว่ายาเทวดาจ้ะ
ครับ งูกัด อย่าเทวดา
เออ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ สมญานามที่คุณหมอเขาจะพูดตลอดว่า ยาเทวดานะครับ คุณผู้ชมครับ
ยาเทวดา
ไม่ใช่คุณหมอพูดเองนะครับ นี่มาจากปากผู้ป่วยนะครับบอกว่ายาเทวดา
ยายดีคักอยู่
เพราะฉะนั้นครับวันนี้คุณแม่ฝากชื่อ ฝากเสียง ฝากบ้านหน่อยกับทางคุณผู้ชมเผื่อว่าเขาอยากจะสอบถามว่าคุณแม่มีตัวตนจริงหรือเปล่า คุณแม่ชื่ออะไรครับ
จ้ายายอยู่บ้านโดนี่แหละค่ะบ้านโดหมู่ 10แม่แสนจันทเลี่ยง
อยู่บ้านโดคุณแม่ซื้อวางไหน แม่แสนจันทเรืองอยู่บ้านโดหมู่10 ตำบล
จ้า จ้า ตำบลห้วยแอ่ง
ห้วยแอ่งอำเภอ
อำเภอเมืองเมียงเขาเนี่ยลูกอำเภอเมียงสารคาม
เมืองอำเภอเมี่ยงสารคามนี่แหละ
จ้าจ้า
นะครับ เอาละนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะครับที่ให้เกียรติติดตามมารับฟังรายการของเราวันนี้
จ้า
ลาคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดี
คุณพ่อครับสวัสดีครับ
ค่ะ